นะคะทุกท่าน เห็นแสงตะวัน แสงสีทองยามเช้า อุ้ยนก สวยจังเลย จะออกมา ตรงจุดนี้ ก็เป็นทิศตะวันออกค่ะ แสงตะวัน ท้องฟ้า สวยงามจังเลยค่ะ เปล่งประกาย สวยงามจังเลยค่ะ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะมา ขอให้ทุกท่าน มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ ท่าน มีความสุขนะคะ กับธรรมชาติยามเช้า มีความสุขค่ะทุกท่านนะคะทุกท่าน เช้าขึ้นมาก็ได้ยินเสียงนก เสียงธรรมชาติ แสงตะวัน แสงสีทอง สีเหลือง บรรยากาศ ท้องฟ้า แสงตะวัน ในตัวเมืองกำลังขึ้น มองไกลๆ ช่างสวยงามเหลือเกิน ตรงหน้าบ้านค่ะ นกกาบินออกจากรัง แสงสีทอง สีเหลือง สวยจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเช้า แสงสีทอง ส่องประกายยามเช้าค่ะทุกท่าน แสงสีทอง สีเหลือง สวยจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเช้า ทุกวัน จะได้ยินเสียงนก ผ่าน นกกาบินออกจากรังเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน มาทำคลิปยาว ดูแสงฟังเสียงนก ดูแสงตะวันค่ะทุกท่าน ทุกท่านก็คงจะเคยเห็นนะคะ แต่วันนี้ บรรยากาศ ท้องฟ้าแสงตะวัน ในตัวเมือง เห็นแสงตะวัน แสงสีทองยามเช้า อุ้ยนก สวยจังเลย ฟังเสียงนก ดูแสงตะวันค่ะทุกท่าน ทุกท่านก็คงจะเคยเห็นนะคะ แต่วันนี้ กำลังขึ้น มองไกลๆ ช่างสวยงามเหลือเกิน ตรงหน้าบ้านเปล่งประกาย สวยงามจังเลยค่ะ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะมา ขอให้ทุกท่าน บรรยากาศ ท้องฟ้าแสงตะวัน ในตัวเมืองกำลังขึ้น มองไกลๆ ช่างสวยงามเหลือเกิน ตรงหน้าบ้าน ท้องฟ้า สวยงามจังเลยค่ะ แสงสีทองสีเหลือง สวยจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเช้า จะออกนะคะทุกท่าน เปล่งประกาย สวยงามจังเลยค่ะ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะมา ขอให้ทุกท่าน ตรงจุดนี้ ก็เป็นทิศตะวันออกค่ะ แสงตะวัน ทุกวัน จะได้ยินเสียงนก ท้องฟ้า สวยงามจังเลยค่ะ เปล่งประกาย สวยงามจังเลยค่ะ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะมา ขอให้ทุกท่านเปล่งประกาย สวยงามจังเลยค่ะ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะมา ขอให้ทุกท่าน เช้านี้ อากาศแจ่มใส มีความสุข ฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งคืนค่ะ เมื่อคืนฝนตกเยอะมากเลย ฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งคืนค่ะ เมื่อคืนฝนตกเยอะมากเลย ฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งคืนค่ะ เมื่อคืนฝนตกเยอะมากเลย ทุกวันจะได้ยินเสียงนก ผ่าน นกกาบินออกจากรัง แสงสีทองสีเหลือง สวยจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเช้า บรรยากาศ ท้องฟ้า แสงตะวัน ในตัวเมือง ท่านมีความสุขนะคะ กับธรรมชาติยามเช้า มีความสุขค่ะทุกท่าน เห็นแสงตะวัน แสงสีทองยามเช้า อุ้ยนก สวยจังเลยอีกแล้ว มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะบรรยากาศ ท้องฟ้า แสงตะวัน ในตัวเมือง แสงสีทองสีเหลือง สวยจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเช้า นะคะทุกท่าน ท่าน มีความสุขนะคะ กับธรรมชาติยามเช้า มีความสุขค่ะทุกท่าน เช้าขึ้นมา ก็สดชื่นกันอีกแล้ว